ต้องพับ เออ
มาคุยโทรศัพท์เนี่ย AIS โทรมาเดี๋ยวเขาจะโทรกลับมา
นะ นี่พันกระต้อยพันแบบนี้เลย
หวายพี่ตุ๊กสวัสดีครับ
อ๋อฉันทำ
สวัสดีพี่มาลีครับสวัสดีคุณนงรักครับนะครับ
จ้านี่มันจะเป็นอย่างนี้ พันเลยพันอย่างนี้
ผมสวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ
กระต้อยไม่ต้องพับครึ่ง
สวัสดีทุกท่านครับ
พันเลย
มัวแต่ไปทำไม้เท้ากายสิทธิ์ให้กับหลวงปู่ครับ <laughs> ขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับผม พี่สาวแสนสวยทุกท่านนะครับ ผมโอ้ยนะครับ ผมมีแต่คนสวยคนงามเนาะ นะครับ แม่ครัวก็มีแต่คนงามงามนะครับ อันคนมาพิมพ์คอมเมนต์ก็มีแต่งามงามนางฟ้าเต็มวัดเลย เทพบุตรนางฟ้าเนาะนะครับ กินขนมหวานเด้อ ขนมหวาน
มันไม่อ่ะ นะ
อันนี้เขาเรียกอะไรเธอ
นะ นะก็
เขาเรียกอะไร
โอ้ย
เออนี่
อ๋อตะโก้เดี๋ยวนี้เขาไม่ใส่ใบตองแล้วนะครับ ใส่พลาสติกแล้ว
นี่
หล่อจุงเบย
หมุนเอียงเอียงแล้วขัน
จะไม่ให้รักได้ยังไง FC แบบนี้บอกว่าหล่อจุงเบย
เหมือนที่ทะเลนะ
เออไม่รู้มันที่ไหนหรอกทำ
อืม
น้องลินก็งาม
ไม่ได้
นี่นะ
ค่ะจากพี่สาวตุ๊กนะครับ
แต่ว่าพัดไม่ค่อยมือมันถึงที่ทะเล
สวัสดีพี่ตุ๊กยัง
พยายามทำแล้วมันก็ไม่ได้กลวยกลวยแหลมแหลม
สวัสดีพี่ตุ๊กยัง
ได้
สวัสดีค่ะ
พับไปทางนี้
เอ๊ะเห็นพี่ตุ๊กแล้วทำไมผมไม่เห็นพี่สุรชัยสุดหล่อเนาะ
2 4 6พอแล้ว นั่นแหละประมาณ 20 อ่ะทำได้20อ่ะ
คิดฮอดเด้คิดฮอดเด้ ปังมากค่ะคุณเต้ยพี่ตุ๊กว่า <laughs> ปังก็เพราะมีพี่ๆใจดีพี่สาวแสนสวยทุกท่านนะครับ
20ลอง
อยู่ในช่องผมนี่แหละผมถึงปังได้ครับ ถ้าไม่มีพี่สาวแสนสวยทุกท่านพี่ชายสุดหล่อทุกท่านมาส่งกำลังแรงใจแบบนี้น้องจะปังได้ยังไงก็เพราะมีแต่พี่ๆใจดีอย่างนี้แหละนะครับ มีแต่พี่ๆมีแต่ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ผมสนับสนุนเนาะ
รู้แล้วเวลาไม่ได้ลงเพราะว่า แบตเตอรี่เนี่ยมันร้อนแล้วโทรศัพท์น่ะ ตากแดดด้วย
ขอบพระคุณอย่างสูงครับว้ายข้าวหอม
เราจะทาปูนเราไม่พัน เออ
สาวข้าวหอมก็มานะครับ ผมสาวข้าวหอมก็มา มาเด้อมาชิมฝีมือกับข้าวของแม่ครัวนะครับผม แม่ครัวแสนสวยนะครับ ทั้งสามเนาะ อันนี้นะครับ ผมคุณป้าแสนสวยโอ้เห็นแต่ข้างหลังก็งามแล้วเนี่ย เห็นแต่ข้างหลังก็สวยแล้วนะครับ ผม
เห็นหน่อย
สวัสดีน้องข้าวหอมจากคุณน้องรักทำครัวนะครับ ผมคุณน้องรักแสนสวยนะครับ เดี๋ยวผมใส่ปัจจัยให้คุณน้องรักก่อนเด้อ
ไปงดน้ำเย็นอะไรนะ
นะครับ
ไปงดน้ำเย็น
เออกินแต่เย็นเย็น
น้อยน้อยเดี๋ยวกวดตอนค่ำทีเดียวก็ได้เหอะมันฝุ่น เว้นแต่ปูนมันหล่นลงมา เก็บเฉพาะปูนมันฝุ่นหรือที่กวาดนี่ดีแล้วลูกแต่ว่า
ไม่
มันฝุ่น
ก็
จ้า
วันเขามีไม่กวาด
ถ้าว่างๆก็เก็บพวกถุงปูนอะไรแยกออก
ฮะไม่กวนดอกหยาด
นี่ออกลูก
ทำไมต้องถามยายบุญเนี่ย ก็ไม่มีใครมาเลยหนูวันนี้
ไม่กวาดอ่อนที่ยาไปกวาดปูนให้นั่นแบบ
จ้ะ
เราหาดิ
ต้องไปหาหนู
ไม่ไปไหนมา
เนาะ
ไปไหนมา
ไม่ช่วยมองนะโย ชัดเกิด ละ
ไปเยอะสีเนี่ย
หลวงที่นะ
หาเฮ็ดยัง
นึกเนาะ
บอกแม่ไม่มา
ฮะ
เช็คงอกแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันเลย ไม่มีก็
ไม่มี
มันแหลงไม่ใช่หรอ เอา
ฟังเลย
ฮะ ศาลาใหญ่เหรอ
ช่วยลองเอาปูนี่ที่อันนี้มันคือยังคือแก่แก่
อืมถ้าแกไม่ดีนี่
เดี๋ยวมันไม่ใช่ปูน่องสองน่องสามหรอกอันนี้เหมือนปูไว้เลยมัน
เอ้า อืม
อืมเนี่ยคือว่ามันแตก
อ้าวบอกปัจจัยแล้วบอกว่าคิดว่าแต่พูดแตกมัน
บอกปู
ขอบคุณสติกเกอร์
อร่อย
ไม่
รัวๆนะครับนะครับ
ปูแก่เอาปู
พี่ตุ้ย
ผมจากพี่
ปูใจอร่อยคือน่องสองน่องสาม
นี่หาถุงแบ่งเอาเอไปวัดนู้นด้วยมันไม่มี
ใครบอกมึง
มะนาวนะ
ใช่
เฮ้ยฉันก็
เดี๋ยวไปทำกระเป๋ามันเรียบร้อย
รู้นะนะ เต็มทุ่ม
เอาออกให้หน่อยนี่
ปูเขาต้องเอาเป็นน่องสามน่อง
สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลาย
นั่นมันถึงจะอร่อย
ใบที่สาม
มดแดง
ใช่